อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธเมนะโถ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ ธัมโมเมนะโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบสังโฆเมนะโถ ขอเชิญทุกท่านกราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาบุญเลิศชัยยถาวรพร้อมกันนะคะกราบ กราบ กราบ ขอเชิญค่ะคุณนฤมลเชิญค่ะ
เดี๋ยวอาตมากล่าวนิดนึงก่อน
อ๋อเจ้าค่ะสาธุค่ะ
นะมัตถุรัตนัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพนอบนอบต่อพ่อแม่ครูปัจจาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขสวัสดีความสว่างไสวแห่งพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรม ผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสรู้ถูกถ้วนนี้แล้วและทรงนำมาประกาศเปิดเผยเป็นประโยชน์แก่เวไนยสัตว์ขอพระสัทธรรมคำสอนนั้นจงประจักษ์แจ้ง สว่างไสวแก่จิตใจของญาติธรรมทุกๆท่าน ก็วันนี้ ก็เราจะได้ฟังธรรม ซึ่ง แบ่งปันโดยคุณนิฤมลเตชะสุรคุณ เรื่องแค่รู้ พูด ถึงว่าแค่รู้เนี่ยสั้นมากแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้มหาศาล แค่รู้เป็นอย่างไรก็ เชิญรับฟังจากคุณนิรมลสืบต่อไป
ค่ะ ขอกราบนมัสการพระอาจารย์บุญเลิศที่เคารพและก็เพื่อนญาติธรรมทุกท่านนะคะ แค่รู้เท่านั้นค่ะ แค่รู้อย่างที่พระอาจารย์ได้สั่งสอนว่าแค่รู้ก็จบทุกเรื่อง จบทุกเรื่องจริงๆ แต่ก่อนที่จะจบ ก่อนที่จะแค่รู้ คือจากความศรัทธาในตัวพระอาจารย์โยมก็เปิดรับที่จะรับฟังพระอาจารย์ที่พระอาจารย์สอนทุกอย่างแล้วก็น้อมมาทำตาม แรกๆโยมก็ยังไม่เข้าใจนะคะ โยมก็โทรไปถามพระอาจารย์อยู่สัก 2-3 ครั้งค่ะ จนโยมรู้สึกเข้าใจและก็ ปฏิบัติคือเข้าใจและก็สามารถ ประจักษ์ได้จริงๆกับคำว่าแค่รู้ ค่ะ คือธรรมชาติของเรานะคะ มันก็มีสองธรรมชาติ คือธรรมชาติมันจะมีสองอย่างคือสังขารกับวิสังขาร สังขารก็คือตัวปรุงแต่งต่างๆที่กระเพื่อม ไหว ติงเอะอะหรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าจะเรียกว่า ตัวทุกข์ก็ได้ หรือรูปนามก็ได้ อันนี้มันรวมกว้างแต่จริงๆอ่ะย่อเป็นตัวทุกข์และกันนะคะ แล้วอย่างวิสังขารก็คือตัวที่มันไม่มีอะไรอ่ะ มันไม่เป็นอะไรอ่ะ มันไม่เกิดไม่ดับ มันว่าง มันเป็นอมตะธาตุ มันเป็นธาตุบริสุทธิ์ มันคือตรงนี้ก็คือถ้าเอามาพูดมันก็เป็นบัญญัติหมด ก็เข้าใจว่าคือวิสังขาร คือพอสองตัวนี้ก็อยู่ด้วยกันนะคะ แต่คือเขาอยู่ด้วยกัน เขาอยู่ด้วยกัน คือเหมือนกับว่าตัวสังขารผุดออกมาจากตัววิสังขาร ซึ่งเราสามารถเห็นสองตัวนี้ได้พร้อมกัน แต่อย่างนี้อาจจะอธิบายแล้วอาจจะเข้าใจยากนิดนึง โยมก็ขออธิบายยกตัวอย่างเป็น เอาสังขารก่อน สังขารที่เป็นทุกข์ ตัวทุกข์ก็คือตัวรูปนาม รูปนามอันนี้เราปรากฏได้ 5 6 ทวารนะคะ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ ทางใจอ่ะจริงๆสำคัญมาก เพราะอะไรมันก็เกิดจากใจ ใจหมดเลย แต่การที่เราจะรู้ทางใจได้ สำหรับโยมนะคะ โยมต้องมารู้ทางกายก่อน ทางกายคือทางตา ทางตา แต่ถึงแม้ว่าเรารู้ทางกาย มันก็ไปปรากฏทางใจอยู่ดี ทำให้พอเรารู้ทางกายมากขึ้น ทางใจมันก็ปรากฏให้เราเห็นได้มากขึ้น อย่าง 5 ทวารหรือ 6 ทวาร 6 ทวาร คือทางตาเราเห็น เราก็สักแต่เห็น เห็นโดยที่ไม่อะไรทั้งสิ้น เราก็รู้ว่าเราเห็นแค่นั้นมันก็สลายหายไป ได้ยินก็เหมือนกัน ทางหูก็คือได้ยิน ได้ยินเสียงที่ได้ยินเข้ามากระทบหู เสียงที่พระอาจารย์พูด หรือเสียงที่โยมกำลังพูด อันนี้โยมก็ได้ยินของโยมเอง ได้ยินของตัวเองที่กำลังพูด เสียงอันนี้มันก็เกิดขึ้นมาจากความไม่มี ความไม่มี และมันก็มีเสียงขึ้นมา ความไม่มีก็คือความว่าง แล้วก็เสียงปรากฏขึ้นมา เสียงที่ปรากฏขึ้นมาตรงนั้น มันก็มีความว่างอยู่ในเสียงตรงนั้นด้วย เสียงมันก็ผุดออกมาจากความว่าง อันนี้โยมเห็นได้รู้เลย ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง แล้วก็สุดท้ายพอหยุดเป็นวักๆ อันนี้เสียงก็หายไปกับความว่าง สังเกตดีๆนะคะ ความว่างมันจะมีอยู่ตลอดเวลา มีให้เราประจักษ์ให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา พอเราเห็นอย่างนี้ เห็นเสียง เห็นเรารู้อย่างนี้รู้เสียงรู้ความว่างเสียงมันจริงๆมันก็อยู่ด้วยกันแต่มันไม่ปนเปื้อนกัน คือ เสียงก็คือสังขารความว่างก็คือความว่างแต่มันไม่ได้ปนกันนะคะพอเรารู้อย่างนี้ประจักษ์แจ้งอย่างนี้ความเป็นตัวตนของเรา มันร้ายซึ่งความเป็นตัวตนร้ายซึ่งความเป็นตัวตนอ๋อ ตัวตนเราอยู่ที่ไหนอะเสียงเราจับเสียงมาได้ไหมเรา ให้เขา คือเราไม่สามารถทำได้ อย่างนั้นที่เราจะไปบังคับอะไรไม่ได้เสียงมันพูดไปมันก็สลายหายไปหายไปทุกอย่างก็เหมือนกันนะคะ ทางตาทางหูทางจมูกก็เหมือนกันทางจมูกโดยการที่เรารู้กลิ่นนะคะสมมติเราไปทานข้าวอ่ะกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเรารู้ว่าอ๋อกลิ่น อ๋อกลิ่นมันก็สลายหายไป กลิ่นมันก็เกิดจากความว่างเหมือนกันเราจะเห็นสองลักษณะนี้พร้อมกันแต่บางทีเราก็ถลำไปว่าอ๋อกลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมนะอาหารนี้หอมก็คือเวทนาพอเรารู้หอมปั๊บเราก็ไปรู้อ๋อกลิ่นมันหอมเราก็ปรุงแล้วว่าหอม หอมเอ๊ะเขาทำมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยอาหาร อย่างเงี้ยเราก็ปรุงพอเราปรุงตรงนี้ความคิดเนี่ยเราก็เห็นความคิดได้ว่าเราปรุงแล้ว เราปรุงแล้วเราก็เข้าไปรู้แค่รู้ทันตรงนั้นแค่รู้ทันความคิดตรงนั้นความคิดก็สลายหายไป สลายหายไปความเป็นตัวเรามันก็ไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรให้เราต้องถือต้องยึดหรือว่าอะไรทั้งสิ้น ค่ะ ตาหูจมูกและทางลิ้นก็เหมือนกัน จมูกที่ว่าหอมใช่ไหมคะเมื่อกี้ค่ะ ลิ้นก็เหมือนกันลิ้นที่รับรสก็เหมือนกันลิ้นก็เกิดจาก เราเคี้ยวอาหารใช่ไหมคะลิ้น เคี้ยวแต่ละคำข้าวของโยมแต่ละคำข้าวของโยมโยมตักขึ้นมาแล้วก็รู้อาการที่ยกตักแล้วก็เคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวแต่ละเคี้ยวอ่ะมันเอื้อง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 มันเห็นอาการที่เคี้ยว อันนี้พูดถึงรสมันก็ได้รสชาติของอาหารทุกคำเคี้ยวโยมจะรู้สัมผัสรู้ได้เกือบทุกคำที่เคี้ยวข้าวครั้งละกี่คำอะไรอย่างเงี้ย30หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือโยมจะปฏิบัติแนวพองยุบมาก่อนแล้วเขาจะละเอียดเรื่องอย่างนี้แล้วพอเราได้ตรงนี้เราก็ยังเอามาใช้กับแค่รู้ตรงนี้ได้ค่ะ พอเราเห็นว่ารสอาหาร สลายหายไปเหมือนกันเรายึดอะไรไม่ได้เลย เอาอะไรไม่ได้กับรสอาหารเราจะกลับมาให้รสอร่อยเหมือนเดิมได้ไหมมันก็ไม่ได้มันหายไปมันก็ผ่านไป แล้วก็เราก็รู้ถึงเวทนาว่ารสอร่อย ค่ะก็รู้ตรงนี้ก็จบแค่นี้ ทีนี้ทางกายของโยมโยมก็ดู ทางกายจริงๆมันก็ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถย่อยต่างๆก็คือทางกาย ทางกายอย่าง เรายกตัวอย่างว่าอันนี้ขอยกตัวอย่างเป็นเพื่อที่จะทำความเข้าใจให้ง่ายขึ้นว่าเอ๊ะ สังขารมันกว้างเหลือเกินมันไม่รู้จะจับตรงไหนเอาตรงไหนอย่าง ทางกายอันนี้ก็โยมใช้เดิน เดิน กายก็เราจะรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงอย่างเงี้ยค่ะ เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงการที่เราเดินบางทีบางวันเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็เดินเดินก็เหมือนเดินจงกรมก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ การเดินของเราเท้าที่เราเดินอ่ะ เราดูอย่างนี้ก็ได้นะคะดูว่า เดินสักแต่ว่าเดินรู้ว่าเดินแค่นั้นก็ได้รู้อาการที่เดินอย่างเงี้ย เดินสักแต่ว่าเดินไม่ใช่ตัวเราเดินมันเดินมันเป็นอาการอย่างหนึ่งคืออาการก็คือ มันเป็นก้อนธาตุที่เดินอาการมันก็คือมันไม่ใช่เราอยู่แล้วความเป็นอาการกิริยาอาการมันไม่ใช่อยู่แล้วเราเข้าไปรู้เห็นเอาเดินก็สักแต่ว่าเดินแต่อย่างแต่ละก้าวย่างของโยมที่เดินนะคะมันก็จะรู้ถึงอาการยกที่มันเห็นเลยว่ามีอาการที่มันเกิดดับพรึบพรึบพรึบมันจะยิบยิบคือมันจะเห็นเลยว่าธรรมชาติอ๋อสังขารมันเป็นอย่างนี้เอง คือมันจะเห็นการเกิดดับอยู่อย่างเนี้ย การที่เราเหยียบเท้าลงมันก็มีความ หนัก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 หรือเบาเย็นร้อนมันก็เข้ามาในอาการที่เราเดินมันธาตุสีมันทำงานมันจะเห็นอาการทุกอาการแต่ไม่ใช่ว่าจะให้สังเกตละเอียดแบบนี้นะคะ คือสังเกตเท่าที่เรารู้ได้อ๋อเดินแล้วมันมีอาการหนักนะก็รู้ถึงอาการหนักรู้ เราก็รู้เรื่อยๆอาการอะไรที่กระทบเราในการเดินค่ะ ก็พออันนี้ทางห้าทวารแล้วที่โยมพูดถึงทีนี้ทวารใจทวาร ทุกทวารมันก็ไปอยู่ที่ใจหมดแต่ทวารใจใจก็คือความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆความคิดนึกปรุงแต่งเนี่ยจะทำให้เกิดทุกข์ทำให้อะไรต่างๆที่เกิดมาในโลกนี้ที่มันมีปัญหาต่างๆก็คือทางใจนี่แหละที่พระอาจารย์หรือว่าใครจะสอนให้ ให้ไปรู้ทางใจนะมันจะ ไปได้เร็วแต่ว่าสำหรับโยมโยมก็ไต่เต้ามาจากทางกายแล้วก็มาถึงทางใจพอเรารู้อย่างนี้ปั๊บทางใจมันจะเร็วและอะไรจะเกิดนิดเดียว ใจเราหวั่นไหวนิดเดียวเราจะรู้ละ หงุดหงิดเรารู้ละความหงุดหงิดเล็กน้อยความดีใจเสียใจความคิดอะไรต่างๆมันจะ คือมันจะรู้ทันมันจะรู้ทันทันทีอะค่ะโดยที่ บางอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ทันทีคือมันไปได้ พอสมควรแล้วเราถึงรู้ก็ไม่เป็นไรเรารู้แค่นั้นก็พอ อย่างเช่นว่าโยมจะยกตัวอย่างว่า นอนตื่นขึ้นมาโยมก็ลุกขึ้นมาจากที่นอนก็รู้สึกตัวว่าลุกเราคิดแล้วเดี๋ยวเราลงไปทำกับข้าวนะเพื่อที่จะใส่บาตรอย่างเงี้ย เราก็คิดแล้วตรงนั้นทางใจคิดและคิดเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างเราก็ลงไป ทำกับข้าวเราก็หาผักมาหา หมูมาเพื่อจะผัดผักอย่างเงี้ยเราก็หั่นผักหรืออะไรต่างๆแต่การที่เราหั่นเราไม่ต้องยิบยิบยิบคือให้เรารู้ว่าอ๋อนี่เราหั่นผัดผักนะเราผัดผักนะเราไวมือนะมือเราไหวอันนี้เรารู้ประมาณนี้ก็ได้ไม่ต้องถี่ยิบอะไร มากก็ได้คือรู้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นพอเราผัดผักเสร็จเราก็เตรียมตัวที่จะเตรียมของใส่บาตรใช่ไหมคะเราก็ใส่ถุงเราเอาใส่ถุงเราก็รู้เราก็ไปรอพระหน้าบ้านเพื่อที่จะใส่บาตรคืออาการที่เราเดินก้าวย่างไปหาพระเราก็รู้ก้าวแต่ละก้าวที่เราเดินไปเราก็รู้เรายืนรอพระพระมาแล้ว คือเรารอพระทำไมพระยังไม่มาอ๋อพระอาจารย์อยู่ตรงนั้นเราก็คิดเราก็รู้แล้วว่าเราคิดเราก็แค่รู้ว่าเราคิดพระมาเราก็ยื่นมือ เอาอาหารใส่บาตรการที่เรายื่นมืออันนั้นก็สักแต่ว่ายื่นนะคะยื่นมือใส่บาตรก็สักแต่ว่ารู้แค่สักแต่ว่าไม่ใช่เราหรอกที่ยื่นมือใส่บาตร มันเพียงอาการอย่างหนึ่งที่ เขามันไม่ใช่ตัวตนของเราตรงนั้นพระให้พรเราก็สักแต่ว่าฟังแล้วก็เก็บเข้าบ้านต่อไปค่ะคือทุกอย่างที่ทำคือโยมจะพูดถึงรายละเอียดแต่มันก็ไม่ได้ละเอียดมากเพื่อที่บางคนที่ว่า มันเยอะไม่รู้จะทำยังไงก็จับทีละนิดทีละนิดแล้วก็ทำไปอะค่ะ จากการที่เรารู้ตรงนี้ พอเราประจักษ์ถึงตรงนี้ คือรู้อะไรก็คือรู้อย่างที่พระอาจารย์สอนรู้ไม่ถลำรู้พอประมาณคือแค่รู้อะ ถ้าเราไปถลำมากไปมันก็กลายเป็นอวิชชามันก็ไม่ได้มันก็หมายถึงมันไม่ใช่แค่รู้ คือ <laughs> ไม่ใช่ว่า รู้โดยไม่ถลำรู้โดยไม่จงใจรู้โดยไม่ให้ค่าอย่างเงี้ยค่ะและพอเรารู้ได้อย่างนั้นเราเข้าถึงตรงนั้นจริงๆอะค่ะ นั่นแหละคือความเป็นตัวตนเราจะสลายจะไม่มีเลยจะไม่มีตัวตนอย่างที่บอก และปัญหาอย่างโยมอยู่ที่บ้านมันก็มีปัญหาเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาทุกปัญหาโยมไม่เคยหวั่นไหวเลย พอเกิดปัญหาข้างบ้านมีปัญหามาอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งรับก็ค่อยๆแก้ปัญหาโดยดีแล้วก็โอ้ปัญหามันจบได้ยังไงแบบ อะไรคือทุกอย่างเราก็รู้โดยที่ใจเราไม่ กระเพื่อม ไม่กระเพื่อมค่ะ แล้วจากตรงนี้อะค่ะ มันก็ทำให้ ทุกอย่างมันก็ มันมีความสุขนะคะที่เราได้เห็นตรงนี้ความสุขจากที่ความสุขไม่ใช่สุขเวทนานะคะสุขเวทนามันคือสุขที่เราทานอาหารอร่อยสุขไปเที่ยวสุข ไปได้ลิฟต์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แต่ความสุขอันนี้อันนั้นเป็นความสุขร้อนๆที่สุขเวทนาแต่ความสุขที่เราได้รับตอนนี้มันความสุขที่ มันเป็นอิสระกับชีวิตอ่ะมันไม่ต้องอะไรเลย ค่ะมัน แล้วอันนี้โยมพูดนานแล้วยัง <laughs> แล้วทีนี้โยมจะขอใกล้จบแล้วค่ะ โยมก่อนหน้านี้อะค่ะ ก่อนหน้านี้จะมี <laughs> ว่าจะไม่เล่าก่อนหน้านี้คุณต้นน่ะเคยโทรมาหาโยมเขาบอกว่าคุณเนี้ย ก็คุยเรื่องธรรมะกันนะคะคุณต้นบอกว่าคุณเนี้ย ถึงแล้วนะถึงแล้วแต่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงคือไม่ถึงคือยังไงก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ไม่ถึงไหนเหมือนกับ ค้านตัวเองอ่ะมันการที่เราจะเห็นวิสังขารได้มันโอ้โหมันสูงมันไกลมากกับเราช่วงที่นานมาแล้วนะคะที่คุณต้นโทรมา แล้วพอดีก็ แล้วคุณต้นบอกว่าคุณนี้โทรไปหาอาจารย์บุญเลิศเลยนะโทรไปหาพระอาจารย์เลยนะ คุณนี้เหมือนกับ ถึงแล้วแต่ว่าคุณนี้ยังอะไรอยู่ แต่ก็ไม่กล้าโทรหาอาจารย์ ไม่กล้าโทรหาอาจารย์แล้วก็ทีนี้ก็คุยกับอาจารย์ กลสิงห์ ค่ะเขาบอกว่าคุณนี้ สว่างเลยนะ <laughs> บอกไม่ใช่อาจารย์ไม่ต้องมาพูดเลยว่าสว่างแบบว่าพูดกับอาจารย์กลสิงห์แบบว่าค่อนข้างที่จะ พูดกับแกเล่นๆได้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้วทีนี้ ค่ะอาจารย์ก็จะพูดประมาณนั้นบอกว่าแล้วติดขัดตรงไหนบอกไม่มีแต่ว่ายังก็พูดกับอาจารย์อย่างนี้และอาจารย์ก็บอกว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วทีนี้ ตรงนี้ก็ขอเล่าอีกนิดนึง ใกล้จบแล้วค่ะว่าโยมปกติโยมจะเป็นคนที่นั่งสมาธิเป็นประจำนะคะเพราะอาจารย์ก็คือนั่งแบบไม่ทำอะไรอ่ะเพราะโยมต้องพากลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งที่ต้องพา เข้านั่งสมาธิและโยมก็นั่งสมาธิเป็นประจำแล้ววันนั้นพอวันนั้นวันที่คุยกับคุณต้นและคุยกับอาจารย์กลสิงห์ปั๊บโยมก็นั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิตรงนี้ ก็นั่งแบบไม่เอาอะไรอ่ะนั่งแบบต้องนั่งเป็นเพื่อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูอาการท้องพองยุบท้องพองยุบก็คือไม่ใช่เราอ่ะมันเป็นอาการของพองยุบมันไม่ใช่เราอยู่แล้วเป็นอาการแล้วอาการพองยุบมันก็สงบนิ่ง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 ก็มันก็นิ่งตรงนั้น แล้วตรงนั้นน่ะ โยมเกิดมันโพล่งขึ้นมามันสะเทือนไปทั้งตัวเลยค่ะพระอาจารย์มันสะเทือน มันหวั่นไหวมัน บอกไม่ถูกอ่ะมันโล่งมันปิติมันบอกไม่ถูกตรงนั้นน่ะโยมแบบ อาจารย์โยมก็แบบเสียงดังขึ้นมาเลยว่าอาจารย์ แล้วมันก็มีความรู้สึกว่า โยม บอกได้เลยว่าตอนนั้นโยมบอกได้เลยว่าตอนนั้นโยมไม่สงสัยอะไรแล้วโยมไม่สงสัยแล้วที่บอกกับคุณต้นหรือกับอาจารย์กลสิงห์ว่า โยมยังไม่ถึงไหนหรือว่าอะไรมันทำให้แบบ มันรู้มันเห็นมันแจ้งไปหมดน่ะโดยที่เมื่อก่อนก็จะคอยถามพระอาจารย์อยู่เรื่อยว่าอะไรสงสัยอยู่เรื่อยแต่พอหลังจากวันนั้นโยมจะนิ่งโยมจะสงบเพราะว่า มันเห็นแล้วอะว่ามันคืออะไรคือธรรมชาติอะมัน ไม่มีอะไรเลยมันมีเหตุมันก็เกิดมันหมดเหตุมันก็ดับทุกอย่างมันเป็นเช่นนี้เองค่ะมันไม่มีอะไรค่ะ ก็ขอจบแค่นี้นะคะอาจารย์สาธุค่ะ
ถามคำถามหนึ่งได้ไหมคะคุณนิรมน คุณนิรมน
ได้ค่ะคุณเล็ก
ค่ะ คือพอบอกว่า รู้เห็นกายเคลื่อนไหวเนี่ย
ใช่ค่ะ
แบบเราไปจงใจรู้ไหมคะหรือว่ามันอัตโนมัติ
เราไม่ต้องจงใจรู้เลยค่ะมันรู้ได้เองกายที่เคลื่อนไหวมันรู้ของมันเอง อย่าไปจงใจรู้นะคะจงใจรู้คืออวิชชาเข้ามามันผิดทันทีเลยค่ะ
อ๋อ
รู้ให้เป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
เหมือนกับเราได้ยินเสียงอย่างเงี้ยไม่ต้องจงใจเลยเสียงที่เข้าหูเรามันก็รู้แบบธรรมชาติได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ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 ค่ะ
ลมกระทบผิวอย่างพัดลมมากระทบผิวเราคุณเล็กรู้แบบเข้าไปรู้อย่างนั้นเลยรู้แบบธรรมชาติเลย มันก็พอเรารู้ได้อย่างนั้นจริงๆความเป็นตัวตนเรามันไม่มี มันไม่มีจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณนี่
อืม
พูดอย่างนี้
ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะค่ะเขาเริ่มเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อืม
สาธุค่ะ
คุณนิตยาช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะ คุณนิตยาคะ ขอเชิญท่านอื่นนะคะ ขอเชิญท่านอื่นถามคุณนิรมนค่ะ
เชิญถามนะคะ ถามได้นะคะ ปกติ <chuckles> ปกติจะไม่พูดนะคะ แบบว่า คือเหมือนกับตอนนี้ พอเราเห็นอะไรแล้วพระอาจารย์บอกว่า ให้ช่วยแบ่งปัน ก่อนหน้านี้พระอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ค่อนข้าง ถ้าเราไม่พูดอะมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ ก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆรู้ แต่ก่อนหน้านี้จะบอกอาจารย์คนละสิ่งเลยว่า อาจารย์อย่าให้นิมนต์พูดนะ <chuckles> และคุณต้นด้วย เพราะเป็นคนที่ <chuckles> พูดไม่เป็นนะคะ
คุณนิตยาช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะ โอ้ยเงียบหมดเลยช่วยถามหน่อยนะคะ <laughs> มีโอกาสแล้ว พจน์ว่าไงพจน์ เออ เออเออใช่ใช่ สวัสดีค่ะอาจารย์กุลสิงห์
ครับสวัสดีครับ อืม ไม่มีอะไรจะถามอะครับ คุณปุ้งมีไหมไม่รู้คุณปุ้งถามเลยครับ
เหมือนกันเลยค่ะ ไม่มีอะไรจะถาม
<chuckles> เข้าใจกันหมดนะคะ <chuckles> อาจารย์กลสิงห์วันนี้มาที่นี่ปกติก็ช่วงหลังจะไม่ค่อยเห็นอาจารย์นะคะ
ก็ ผมไปนู้นนะครับไปขอให้ไปช่วยรักษาคน แล้วก็
อื ม
ไม่ค่อยมีเวลามาตรงกันวันนี้ก็หยุดทางนู้นก็มาทางนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ